นี่ก็ มาปฏิญาณตนเป็นลูกตถาคตค่ะ
ลูกตถาคตค่ะ
ไปปฏิญาณที่แจกให้
คนไหน
เหมือนกัน
คนไหนยังไม่ได้ก็อ่าน
คนไหนได้แล้วก็อ่านในใจ
อ่านในใจไม่ได้ยินเด้อ
อ่านในใจไม่ต้องถือ
อ่านในใจไม่ได้ยินเด้อ
ค่ะ
พร้อมๆนะ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาษิตของพระองค์ไพเราะนัก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่า คนมีตาดีจะได้เห็นรูปดังนี้ พระองค์ทรงประกาศธรรม โดยอเนกปริยายอย่างนี้ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระองค์ทรงจำข้าพเจ้าว่าเป็นอุบาสิกา ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สา
อนุโมทนากับทุกท่านนะคะ
ต่อไปก็ใครมีพระสูตรอะไรที่อยากจะสาธยายให้แด่พี่มารินก็เชิญนะคะ
ถ้าใครยังไม่ได้พระสูตรก็เลือกพระสูตรได้ในหนังสือเลยนะคะ
ไม่ได้สาธยายไม่
เดี๋ยวเริ่มต้นก็จะขอพระสูตรสั้นๆก่อนเดี๋ยวต่อไปก็ค่อยพระสูตรยาวๆตาม
ตั้งใจฟังเด้อ
ค่ะ ขอโอกาสวันนี้นะคะที่ได้มา บ้านพี่มาริน เนื่องใน คล้ายวันเกิดของพี่มารินวันนี้ได้มี ให้สถานที่ได้มาชุมนุม ได้มา ปฏิ ปุจฉาวินิตากัน คำของพระพุทธเจ้า ขอโอกาสจะท่องพระสูตร นะคะ ธรรมห้าประการ อันเทพมารพรหมหรือใครๆในโลก ไม่พึงได้สมปรารถนามีอยู่ห้าประการคือ สิ่งนี้มีความแก่เป็นธรรมดาอย่าแก่เลย สิ่งนี้มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอย่าเจ็บไข้เลย สิ่งนี้มีความตายเป็นธรรมดาอย่าตายเลย สิ่งนี้มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาอย่าสิ้นไปเลย สิ่งนี้มีความวินาศเป็นธรรมดาอย่าวินาศเลยสาธุ
ค่ะ
สาธุ
นี่ก็มีสิทธิ์พระสูตรนะ
ภายในวันเกิดของน้องสาววันนี้นะ ขอท่องพระสูตร พระธรรมคือพระพุทธ
สาธุ
สาธุ อานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเธอของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว พวกเราไม่มีศาสดาดังนี้ อานนท์พวกเธออย่าคิดดังนั้น อานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา
ตอนนี้หนูท่องธรรมะ ด้วยการเจริญธรรมะ ด้วยการกระทำให้มากซึ่งธรรมะ รักษาผู้อื่น โดยการอดทน ด้วยการไม่เบียดเบียน ด้วยเมตตาจิต ด้วยความรักใคร่เอ็นดู
วันเกิดพี่มาลินน้องก็ขอท่องพระสูตรให้เป็นของขวัญพี่มาลินนะคะขอให้พี่จงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งในธรรมขึ้นไปค่ะ
เช่นกันนะคะ
เหตุสมความสำเร็จสมความปรารถนา ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงเหตุสำเร็จ ความปรารถนาแก่เธอทั้งหลาย พวกเธอจงฟังเหตุสำเร็จความปรารถนานั้น จงทำในใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอ ตั้งจิตตามปรารถนานะคะ เธอจึงตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้น อันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้นๆสาธุ
ยาวๆเลย
สั้นมันมีสั้นกว่านั้นก็มี
ข้อสุดที่หนึ่งอ่ะสั้น
นั่นก็ได้จ้ะ
ได้
วันนี้เป็นวันเกิดของพี่มาลินนะคะน้องได้มาเป็นครั้งแรก
อนุโมทนา
ขอให้
ด้วยนะ
ขอให้สำเร็จประโยชน์นะ ขอให้เจริญในธรรม
ยินดีต้อนรับรัตนะห้าคนสองคนใหม่ใหม่
อานนท์พวกเธอทั้งหลายจงมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสารณะ อย่าเอาสิ่งอื่นเป็นสารณะเลย จงมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสารณะ อย่ามีสิ่งอื่นเป็นสารณะเลย
สาธุ
อนุโมทนา
ขออนุญาตนะคะ ขอโอกาส เข้าให้ได้ถวายสาธยายพระสูตรนะคะเนื่องในวันเกิดของคุณพี่มาลินนะคะ ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงซึ่ง มิจฉา ปฏิปทาและสัมมาปฏิปทาแก่พวกเธอ เธอทั้งหลายจงฟังซึ่งข้อความนั้น ภิกษุทั้งหลาย มิจฉาปฏิปทาเป็นอย่างไรเล่า มิจฉาปฏิปทาก็คือ มิจฉาทิฏฐิ มิจฉา สังกัปปะ มิจฉาวาจา มิจฉากัมมันตะ มิจฉาอาชีวะ มิจฉาวายามะ มิจฉาสติ มิจฉาสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า มิจฉาปฏิปทา ภิกษุทั้งหลาย สัมมาปฏิปทาเป็นอย่างไรเล่า สัมมาปฏิปทาก็คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า สัมมาปฏิปทา สา
ได้ไหมคะ
ฟังทุกคืนเดี๋ยว
เอาข้างหลังว่าไง
ไม่ได้ภาษาไทยไม่ได้
ได้ยังเนาะ
ไป อ่านสั้น สั้นๆมีนะสั้นๆ
ได้มาสูตรที่หนึ่งได้ไหมได้ไหมได้ที่หนึ่ง
เจอยัง
ลองอ่านมาให้
เรา
อ่าน
มอบให้แก่ที่ ในวัน
เกิด
วันเกิด มาเป็นครั้งแรก
ค่ะ
อัคคีเวสนะเรานั้นหรือจำเดิมแต่เริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าว เรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธิ นิมิตอันเป็นภายในโดยแท้ ให้จิตดำรงอยู่ ให้จิตตั้งมั่นอยู่จะทำให้มีจิตเป็นเอก ดังเช่นที่คนทั้งหลายเคยได้ยินว่าเรากระทำอยู่เป็นประจำดังนี้
สาธุ เนี่ยได้